เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเปิดภาคเรียนค่ะ แต่จะเหลือสถาบันการศึกษาให้ได้เรียนกันครบมากน้อยแค่ไหน ก็คงจะเป็นคำถามที่สำคัญนะคะ จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐฐานะของคนจำนวนมากค่ะ หลายๆโรงมีปัญหาสภาพคล่องจากการที่ผู้ปกครองไม่มีเงินจะจ่ายค่าเทอม บางโรงขาดนักเรียน เด็กเล็กๆบางส่วนไม่ได้สมัครเข้ามาเรียนกันค่ะ ครูโรงเรียนเอกชนในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เตรียมความพร้อมที่จะเปิดเรียนกันในสัปดาห์หน้าค่ะ ปีนี้กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายจัดการเรียนที่โรงเรียนให้ได้มากที่สุด ใช้มาตรการ หกหกเจ็ด เพื่อที่จะลดความเสี่ยงของการระบาด นายกสมาคมโรงเรียนเอกชนจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า ปีนี้เด็กสมัครเข้ามาเรียนน้อยค่ะ โดยเฉพาะในโรงเรียนปฐมวัย เนื่องจากผู้ปกครองรอดูสถานการณ์ว่าถ้าเสียเงินแล้วจะมาเรียนที่โรงเรียนได้จริงหรือเปล่า ส่วนภาคเรียนที่ผ่านมาปัญหารายได้ที่ลดลงก็ทำให้บรรดาผู้ปกครองค้างค่าใช้จ่ายกันมากขึ้น โรงเรียนเอกชนเข้าใจถึงข้อจำกัดนะคะ พยายามจะช่วยแบ่งเบาภาระปรับตัวให้รับกับสถานการณ์ค่ะ
บางโรงเรียนมีแผนจะซื้อของเล่นสนาม เราก็อาจจะยังไม่ซื้อค่ะ ก็ต้องปรับแผนกันไป สิ่งไหนที่เป็นสิ่งจำเป็นที่จะเกิดประโยชน์กับนักเรียน แล้วก็นักเรียนจะปลอดภัยจะมาโรงเรียนได้อย่างมีความสุข เราก็ต้องต้องทำค่ะ
ผู้อำนวยการสถาบันการอาชีวศึกษาภาคเหนือหนึ่งซึ่งดูแลสถาบันอาชีวศึกษาในจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางบอกว่าหลายปีแล้วนะคะที่โรงเรียนเอกชนประสบปัญหานักเรียนน้อยตามจำนวนเด็กเกิดใหม่ที่น้อยลงโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงสองปีที่ผ่านมาสถาบันอาชีวศึกษาเอกชนในตัวเมืองต้องปิดกิจการไปแล้วหนึ่งแห่งค่ะแล้วก็เตรียมจะปิดอีกหนึ่งแห่งโดยเชื่อว่าการศึกษาในสายอาชีพยังเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน
บางคน นะครับไม่ยอมส่งลูกออกมาจากหมู่บ้าน ไม่ยอมส่งลูกออกมาเรียนที่เชียงใหม่ เพราะว่ากลัวสถานการณ์โควิดแต่ถ้า รัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขนะครับให้ประชาสัมพันธ์ว่าปัจจุบันโควิดนั้นอาจจะเป็นเชื้อโรคเขาเรียกว่าโรคประจำถิ่นหรือว่าการติดเชื้อไปใช้เวลาในการ หายนั้นน้อยลง มันก็จะทำให้ผู้ปกครองครองที่จะพร้อมที่จะส่งลูกออกจากบ้านมาเรียนในเมืองเชียงใหม่
โรงเรียนเอกชนเขาหวังให้ภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือโดยเฉพาะการอุดหนุนค่าธรรมเนียมการเรียนรวมไปถึงค่าอาหารกลางวันค่ะขณะที่คุณครูในโรงเรียนเอกชนก็ต้องการเพิ่มสวัสดิการจากกองทุนสงเคราะห์กระทรวงศึกษาธิการตามพระราชบัญญัติโรงเรียนเอกชนโดยเฉพาะค่ารักษาพยาบาลปีละ หนึ่งแสน บาทที่ขอให้สิทธิ์ครอบคลุมไปถึงคนในครอบครัวค่ะ